สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าเป็นพระที่มีเนื้อมวลสารที่เป็นเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆ ดอกไม้ธูปเทียนที่ญาติโยมมาบูชาพระในพระอุโบสถวัดระฆังในครั้งเก่าก่อน เจ้าพระคุณท่านก็นำมาบดตากแห้งผสมลงเป็นมวลสารนะครับ หรือแม้กระทั่งดอกพิกุลที่อยู่กำแพงแก้วข้างวัดร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้ว เจ้าพระคุณท่านก็กวาดเอาไปตากแห้งบดผสมลงเป็นมวลสารนะครับ หรือแม้กระทั่งเมล็ดโพสุกนะครับ ที่เกิดขึ้นอยู่ข้างกำแพงวัดร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้วเนี่ยเจ้าพระคุณท่านก็กวาดเอาไปตากแห้งบดผสมลงเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆ นี่คือมวลสารเนื้อผงเกสรนะครับ รวมทั้งว่านร้อยแปดมงคลโสรสสิบหกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่เป็นประเภทผงวิเศษผงพุทธคุณดินสอพอง ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับ หรือแม้กระทั่งพวกขี้เถ้าเชิงธูปเทียนในถางธูปเทียนนะในพระอุโบสถเนี่ยที่เราเห็นขาวๆเลือนลางเนี่ยเพื่อนๆ ดอกกาหลงยอดสวาดยอดรักซ้อน ใครเสมาใครประตูวังใครเสาตรุงชันเรือชัยพฤกษ์ได้ดอกเอาดอกได้ใบเอาใบนะครับ แล้วก็พลูรวมใจพลูสองทางตะแจตะนาวน้ำบ่อเกล็ดรดน้ำพุทธมนต์ดินสอพองเรียกว่าโสรสมงคลร้อยแปดประการนะครับเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งว่านเครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่เนี่ยเพื่อนๆ เจ้าบุคคลสมเด็จพุทธาจารย์ท่านก็นำมาเป็นส่วนผสมนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะในพระปิดตาของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าหลวงปู่แก้วหลวงปู่โตนี่ท่านเป็นพระร่วมสมัยอยู่ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นมวลสารลักษณะพระที่ออกมาสีสันวันณะอย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาเก็บนะ ถึงครูบาอาจารย์หลายท่าน <coughs> จะมองว่าออกทะเล หรือว่าหลงทางผิดทางก็สุดแท้แต่นะ อยู่ที่ว่าองค์ความรู้ของเราจะมีแบบไหนนะครับ แล้วก็ศึกษามาด้านใดนะ นอกจากนั้นยังมีเรียกว่าเม็ดเหล็กไหลเงินยวงเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำด้วยนะองค์นี้เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ขณะเดียวกันพ่อใหญ่มหาก็ไม่ทิ้งด้านกายภาพ <coughs> เพื่อนๆดูตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นเปลือกหอยไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เรียกว่าด้านกายภาพเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็ นี่เอาหอย หอยโบราณ หอยเป็นร้อยปีสองร้อยปีอย่างเงี้ยมา มาเทียบเคียง เห็นไหม โดยกายภาพเนี่ยปูนเปลือกหอยเขาไม่ เขาไม่ทิ้งช่วงนะเพื่อนๆ เขาก็จะมีวันณะอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เรียกว่างาม งามเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆดูสิครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะเห็น เห็นหอยตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย สี สีของเขานี่ก็จะ แตกต่างกัน เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย คือ เปลือกด้านนอก กับ เปลือกด้านนอกของหอย โดยกายภาพเนี่ยเขาคล้ายคลึงกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยคล้ายคลึงกันกับตรงนี้นะครับ เหมือนกันเลยสีขาวมนรอยปีแยกรอยแตกเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราดูอย่างเงี้ย โดยกายภาพเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะ นี่คือสีของ สีของหอยนะเนี่ย กับสีของพระสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ในการมองในการสะสมนะเพื่อนๆในการมองว่า ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยวันเวลาจะผ่านไปแค่ไหนโดยกายภาพท่านก็ไม่แตกต่างกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย จะดูมุมไหนดูส่วนไหนท่านก็คล้ายคลึงกัน เห็นไหมครับ เนี่ยเราเห็นข้าวขาว เนี่ยเขาเรียกว่า เหมือนกับผงแป้งโรยพิมพ์เห็นไหมครับเพื่อนๆในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมครับอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ข้าวขาว นี่ก็มีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เวลาเราดูเราเราสังเกตแล้วก็มองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ข้าวขาวของพระ ที่เห็นเหมือนผงแป้งโรยพิมพ์อย่างนี้นะครับ ในพระสมเด็จท่านก็มีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่างนี้แหละครับเวลาเราศึกษา ไม่มีใครเกิดทันนะเพื่อนๆไม่มีใครเกิดทัน แต่สิ่งที่เราสามารถดูได้รู้ได้สัมผัสได้เห็นได้ก็เพราะหลักฐาน หลักฐานที่พ่อใหญ่มหายกมานี่แหละครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าเมื่อท่านเจอเจอแม่เหล็กแรงสูงแล้วจะเป็นยังไง มันเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบเป็นส่วนหนึ่งในการสะสมและเฝ้ามอง ของพ่อใหญ่มหานะเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เอาแม่เหล็กมาดูดท่านก็ท่านก็ดูดอย่างนี้นะครับ ท่านก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นอย่างนี้แล้วเราลองดูว่าเมื่อเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงเนี่ยเนื้อท่านจะเป็นยังไง เพื่อนๆก็ ต้องเข้าใจนะครับว่า น้ำมันตังอิ๋วเนี่ย จะทำให้เนื้อพระเนี่ยนุ่มฉ่ำนวลอยู่ตลอดเวลา นะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านถึงกับบอกว่า พระสมเด็จวัดระฆังนี่บางองค์นี่ ฉ่ำนวล เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ย อย่างองค์นี้นะเพื่อนๆ เรามาดูว่าท่านจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย งาม ดูเกศท่านนะครับ เกศนี้อวบ สะบัดพริ้ว เอียงมาทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย แล้วเราดู มีมาในตำนานนะครับโคนเกศจะอวบมาอย่างนี้นะครับ มีนะครับ พิมพ์บางพิมพ์เนี่ยโคนเกศจะอวบอย่างนี้นะครับ โยมาทางด้านขวามือเราซ้ายองค์พระอย่างนี้นะครับ พระพักเนี่ยเป็นรูปวงรีเลยนะครับ เพื่อนๆดูมีหูด้วยนะครับหูนี่ยาวประบานะครับเนี่ยสังเกตดู มีหูนะครับเพื่อนๆองค์นี้เห็นไหมครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยมีหูยาวประบาเลยนะครับ หูยาวประบาตรงนี้นะครับ แล้วหูอีกด้านนี้ครึ่งเดียวนะครับนี่เห็นหูนิดเดียวนะครับนี่ นี่นะครับมาตรงนี้นิดเดียว แต่ หูทางด้านขวาเราซ้ายขวานี่ยาวประบาเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับนี่นี่คือ ใบหูนะเพื่อนๆ นี่คือ <coughs> นี่คือใบหูนะเพื่อนๆเนี่ยใบหูยาว จุดตรงนี้นะ แต่ว่าใบหูทางด้านขวามือเราซ้ายของพระนี่ยาวเลยนะครับยาวประบ่าเลยนะครับ แล้วโคนเกศตรงนี้ท่านก็อวบเล็กน้อยนะครับเอียงไปทางด้านมุม ขวามือเราซ้ายของพระเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือ เอกลักษณ์พิเศษของพิมพ์นี้นะเพื่อนๆเนี่ยคมชัดลึกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ลักษณะเหมือนผงแป้งโรยพิมพ์ขาวติดทั่วองค์พระนะเพื่อนๆ เราเห็นเป็น ก้อนผงพุทธคุณ แล้วก็เนื้อมวลสารดังได้กล่าวมาข้างต้นเห็นไหมครับ เรามาดู ด้านหลัง เพื่อนๆเห็นเม็ดนี้ไหมครับเนี่ยนี่แหละครับคือเม็ดเหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลเงินยวงนี่คือเม็ดแดงนะเราเห็น รอยหนอนด้นเห็นไหมครับรอยหนอนด้นนี่รูเล็กรูน้อยนะเพื่อนๆ ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือมองด้วยระยะไกลก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่คือเม็ดหยกนะครับแต่ถ้าเรามองใกล้ๆนะเพื่อนๆมองใกล้ๆเราจะได้เห็นนะครับมองใกล้ๆเป็นเช่นไรนะครับ เห็นไหมครับ มองแบบใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่มองแบบใกล้ๆนะครับ ดูหูนะครับหูทั้งสองข้างแบบ งดงามชัดเจนเป็นเอกลักษณ์นะครับ พ่อใหญ่มหานี่ชอบเกศนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาได้ดูศึกษาพระ พิมพ์หนึ่งของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเป็นครูบาอาจารย์ในวงการพระเครื่องเราเนี่ยนะครับ ท่านก็มี สมเด็จวัดระฆังที่มีเกศลักษณะอย่างนี้นะครับ โยไปทางด้านขวาเราซ้ายของพระนี่โยใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีหูยาวประบ่านะครับด้านนี้อีกด้านนี้ก็ครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ พิมพ์นี้มีกิ่งมีการสร้างกิ่งนะครับเอกลักษณ์อย่างเงี้ย ดูมันแปลกตานะครับ เห็นไหมครับดูวรรณะดูผิว ผ่องงามฉ่ำนะครับเพื่อนๆองค์นี้ จะดูส่วนไหนของท่านนี้ก็งามนะครับ งามแบบมหัศจรรย์ เห็นไหมครับนี่ ขณะเดียวกันเราดูใกล้ๆเราเหมือนมีแผ่น แผ่นทองแผ่นโลหะนะครับ ติดอยู่ในเนื้อพระด้วยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดนี้นะครับ เนี่ย เม็ดพระธาตุก้อนผงพุทธคุณ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เหล็กไหลเงินยวงมีในองค์พระนะเพื่อนๆองค์นี้ เราดู เม็ดหยกนะครับนี่ นี่เป็นเม็ดหยก เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดดำ เนี่ยเพื่อนๆนี่คือเหล็กไหลเงินยวงนะเพื่อนๆเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้เหล็กไหลเงินยวงนะครับ เนี่ยอันนี้คือเม็ดแดง เศษอิฐพระซุ้มกองกำแพงเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อฉ่ำนะครับฉ่ำนวลตา ของแท้ท่านก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับมีดินดินหลักเมืองเห็นไหมเนี่ย นี่เรียกว่าดินหลักเมืองนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับเนี่ยดินหลักเมือง ดินหลักเมืองนี่ก็เป็นเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับนี่คือก้อนผงพุทธคุณ ฉ่ำนวลเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วไหมครับเนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เม็ดหยกนะครับเม็ดหยก เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ดูด้านข้างเราดูทุกมุมนะเพื่อนๆเนี่ย นี่คือด้านข้างนะครับ เม็ดหยกเม็ดแดงเห็นชัดนะครับ เหมือนเนื้อ ถ้ามองดีๆเนี่ยเหมือนเนื้อขนมขยาศาสตร์เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือเม็ด เรียกว่า เป็นเม็ดหยกนะครับฝังอยู่ในเนื้อพระ เม็ดทองคำนะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับนี่ นี่คือ ทองคำติดอยู่ในเนื้อพระนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นโลหะทองคำเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ความงามของท่านนะ เม็ดพระธาตุนี่ใสเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ใสเป็นแก้วเลยนะครับเม็ดพระธาตุเนี่ยดูความฉ่ำนวลขององค์ท่านนะ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เราดูทุกมุมนะครับ เนี่ยก้อนดินสอพองเหลือง หรือเรียกว่าก้อนดินสอเหลืองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ งดงาม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ ดูแล้วเห็นแล้ว ดูแล้วเห็นแล้วก็ พิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับปลอดภัยจากโควิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ